สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน โอ้ยวันนี้ค่ำเลยนะคะ คิดถึงแฟนคลับมากเลยนะคะ เคยพูดเคยคุยกับแฟนคลับเนาะสาวดำไม่สบายค่ะก็เลย ก็เลยไอ้นั่นจะเลยไม่ได้มาพบปะท่าน โอ้ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยสลบสลายขนาดนี้นะคะเพราะว่า เพราะว่าเมื่อวานนี้ทั้งให้น้ำเกลือทั้งขีดโปรตีนทั้ง ยาบำรุงที่คุณหมอจัดให้ค่ะโอ้ยแปดเม็ด สาวดำนอนตั้งแต่หัวค่ำเมื่อเช้านี้ไม่ได้สวดมนต์เลยค่ะท่านผู้ชม ตื่นขึ้นมาก็ สามโมงเช้าสาวดำนึกว่านึกว่าสามทุ่ม <laughs> นึกว่าสามทุ่ม เออพอจะเดินไปห้องห้องน้ำแล้วก็เลยไปส่องหน้าต่างเอ้าส่องหน้าต่างนี่มันสว่างต้นเนี่ยโอ้ยหลับ ทีนี้สาวดำก็ขึ้นมาเจ็บปัดกวาดบ้านช่องเสร็จ ก็เลย อาบน้ำอาบน้ำเสร็จพอนอนหลับอีกท่านผู้ชม ตื่นขึ้นมาค่ำเนี่ยค่ะพอดีมีแฟนคลับมามามาเยี่ยม แฟนคลับมาจากไอ้ นั่นนะคะมาจากนครมาจากไอ้นครคอนสวรรค์เนาะ ค่ะท่านผู้ชม แฟนคลับมาจากนครสวรรค์มาเยี่ยมสาวดำ เอาข้าวต้มมาฝากข้าวต้มร้อนๆอยู่เลยนะคะทำเองว่างั้น เอาข้าวต้มมาฝากสาวดำโอ้ยกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยจ้า นะคะ แล้วก็มากันสองคนค่ะขับรถเก๋งสีขาวๆมาสาวดำก็นึกในใจว่า เอ๊ะมาถึงหน้าบ้านนะขับช้าๆนี่ต้องเป็นแฟนคลับแน่นอนนะใช่จริงๆนะคะ ค่ะสาวดำก็ไม่มีอะไรปิดบังท่านค่ะสาวดำก็อยู่แบบ เอ่อบ้านๆค่ะสาวดำเป็นคนตรงไปตรงมาค่ะ นะคะสาวดำทำบ้านหลังนี้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และสาวดำก็ไม่เคยได้อยู่เลยนะคะถ้าแฟนคลับเก่าๆก็จะฟังก็จะจำได้เนาะ ไม่เคยได้อยู่เลยค่ะท่านผู้ชมผุพังหมดไม่บ้านไม่มีคนอยู่ สามสิบห้าปีไม่มีคนอยู่แม้แต่คนเดียว นะคะไม่มีเก็บปัดกวาดเช็ดถูมันก็ล้างนะคะล้างหมดเลยขนาดแอร์พรมแอร์สี่ตัวพรมปูพรม ม่านสามชั้นก็นกหนูแมลงสาบ ทำรังทำอะไรหมดแล้วสาวดำก็ไปจ้างช่างมาหรือมาทำนั่นไอ้อันนั้นไอ้แต่ว่าอันมันเสียแล้วค่ะส่วนเยอะพรมก็เสียม่านก็เสียหมดขนไปขนไปทิ้งหมดละ ปูนก็ล้าวหมดแล้วค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามันระยะเวลามัน อ่าสี่สิบกว่าปีแล้วเนาะมันหมดอายุหรือยังไงนี่แหละ ค่ะสาวดำก็ไม่ได้มีอะไรปิดบังกับมาเลยค่ะแฟนคลับสาวดำดีใจค่ะ เราคบกันไม่ได้คบที่ความร่ำรวยไม่ได้คบที่ ว่าเออเป็นนักร้อง ต้องต้องร่ำรวยต้องมีบ้านหลังหรูๆต้องอะไรเงี้ยอย่าไปคิดคบกันในแบบนั้นค่ะกับใครก็แล้วแต่นะคะต้องคบกันที่ใจนะคะ อ่าบ้านช่องทรัพย์สมบัติเป็นของนอกกายค่ะแต่ว่าเราคบกันด้วยใจเนี่ยมันมีพลังค่ะ มันมันจะมันจะ อ่าอบอุ่นนะคะ สาวดำก็คิดถึงแฟนคลับมากเลยอาบน้ำเสร็จต้องมาพอดีพ่อปู่อ๋อขอโทษแต่เราเขาเรียกแต่พ่อปู่กันเลยนั่นเนาะ พอดี เอ่อ พอดีนะคะพอดีเมื่อคืนเนี้ยสาวดำฝันนะคะ เมื่อคืนนี้แหละฝันสาวดำก็ว่าจะเล่าให้แฟนคลับฟังตอนเช้าก็เลยไม่ได้ อ่าคนคนที่เคยที่เคยติดตามสาวดำเนี่ยก็จะรู้นะคะว่าสาวดำฝันถ้าฝันอะไรเป็นจริงมัน มันจะจำได้นะคะ ถ้าฝันอะไรไม่จริงมันก็จำไม่ได้นะคะ ค่ะ แฟนคลับที่รักจ๋า ก็ลองฟังดูนะคะคือสาวดำเนี่ยฝัน ฝันว่าไปเดิน ตามภูเขาไม่รู้ว่าไปไปภูเขาลูกไหนสาวดำก็ไม่ทราบค่ะ แล้วก็เลย ไปกันหลายคนนะคะ ในนั้น ในนั้นก็จะมี ทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะแล้วก็พอดีว่าเลขออกว่างั้นก็เลยถามกันในฝันนะคะ ถามกันว่าโอ้ยเลขออกตัวได้ถามกันนะคะถามทั้งเป็นภาษาอีสานทั้งเป็นภาษาไทย ค่ะ ก็บอกว่าเอ้ามันออกแล้วตัวนี่ว่าว่าแบบนี้แหละท่านผู้ชม นี่สาวดำฝันแบบนี้เลยค่ะฝันว่าออกห้าเจ็ดหนึ่ง ค่ะสาวดำฝันนะคะท่านผู้ชมฝันเมื่อคืนนี้นะแต่สาวดำก็งัวเงียงัวเงียไม่ลุกมาทำคลิปให้ท่านไม่ได้หรอกเพราะว่าจากนั้น สาวดำก็บอกว่าเอ้า โอ้เลขออก เลขแล้วข้างล่างออกอะไรถามกันเนาะ ข้างล่างออกหนึ่งเจ็ดว่าอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเอ้าข้างบนออกห้าเจ็ดหนึ่งข้างล่างออกหนึ่งเจ็ด <laughs> สาวดำก็โอ้ยผู้ใดซื้อคือจะถือเนาะทั้งล่างทั้งบนนั่งว่าจังซี่ล่ะในฝันนะคะท่านผู้ชม ในฝันค่ะ ที่สาวดำฝันนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าถ้าใครได้ฟังคลิปสาวดำประจำก็จะรู้เลยเนาะว่าสาวดำฝันนี่ เข้านะคะ สาวดำก็พูดตรงไปตรงมานี่แหละค่ะบางคนแฟนคลับคนใหม่ก็อาจจะคิดว่าไม่จริงแต่เชื่อสาวดำแต่ค่ะสาวดำฝันจริงๆแบบนั้นแหละ นะคะแต่บางงวดก็ไม่ฝันอะไรเลยค่ะแต่งวดนี้ฝันค่ะวันฝันเมื่อคืนนี่แหละ นะคะ ก็พิจารณาดูค่ะไม่มีอะไรแน่นอนท่านผู้ชม แล้วก็มีมีอ่า มี มันเป็นเลขเลขของ เลขของ เลขของน้อง เลขของน้องอะไรเนี่ยน้อง อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นะ อ๋อเป็นเลขของน้องน้อง น้องอะไรนะน้องอันตัวน้อยๆอ๋อเป็นเลขของน้องกีตาร์ เลขน้องกีตาร์ท่านผู้ชม นะคะ เลขน้องกีตาร์ ค่ะเป็นหลาน หลานสาวดำเนี่ยแหละค่ะเลขน้องกีตาร์น้องกีตาร์อายุปีกว่านะคะ อายุปีหนึ่งกับสี่เดือน นะคะ น้องกีตาร์ น้องกีตาร์เขาก็เล่นกันกับเด็กๆลูกหลานที่มาจากบ้านน่ะนะคะ น้องกีตาร์ก็พูดออกมาว่า เอาไม้เอาไม้เล่นเล่นกันไปเล่นกันมากับไอ้น้อยคนหนึ่งชื่ออะไรนะชื่อ ชื่ออะไรน้องเพ้นเหรอน้องเพ้นค่ะ เรียกยากน้องต้องนึก น้องเพ้นน้องเพ้นบอกพอเล่นไปเล่นมาสาวดำว่าจะถ่ายจะถ่ายเด็กๆที่มันเล่นกันน่ะนะว่าจะเอากล้องตั้งไว้เพราะว่าเขาเคยบอกหวยถูกค่ะ วันนี้นะคะที่พูดนี่วันนี้ค่ะ เล่นไปเล่นมาน่ะ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าอย่างเงี้ยแหละค่ะท่านผู้ชม อ่า เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าน้องเพชรนี่อายุ น้องเพชรนี่ประมาณปีหนึ่งหรือถึงปีหรือยังเนาะเนาะ นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเขายังไม่กลับสาวดำจะถ่ายเอาน้องเพชรลงลงคลิปให้ท่านดูก็เป็นหลานสาวดำค่ะเป็นลูกเป็นหลานค่ะเป็นลูกของน้องสาวค่ะ น้องผู้หญิงนะคะ บอกว่า เจ็ดเก้าเจ็ดเก้านะคะเจ็ดเขาไม่ว่าว่าเจ็ดว่าเจ็ดเจ็ดเก้าแต่เก้านี่ออกชัดเจนเลยค่ะ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า เลยก็เลยถามว่าหวยออกอะไรเหรอลูกหวยบอกหวยเหรอหวยออกอะไรเขาก็หันมามองแล้วก็บอกเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า อันนี้น้องเพ้นค่ะ น้องเพ้นนะคะ แล้วก็อีกอีกคนหนึ่งน่ะมาน้องน้องฟองฟองฟองเฟนนั่นก็ลูกลูกแล้วก็หลานค่ะท่านผู้ชม หลานสาวดำกับเข้ามามาเล่นกันแล้วว่าน้องสาวเนี่ยเขาเลี้ยงหลานสามสี่คน และเคยบอกถูกสองสามงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะน้องสาวบอกว่า เด็กๆพวกนี้เขาเลี้ยง ด้วยกันนะลูกของลูกชายลูกของลูกสาวลูกของน้องเล่นด้วยกันอายุประมาณปีสูงสุดปีสี่เดือนแล้วก็มีไล่ลงมากับสามสี่คนเขาเล่นกันเขาพูดของเขาเองค่ะก็ถูกเคยบอกถูกมาแล้วสามงวดแล้วนะคะ สาวดำก็ไม่รู้ก็เพิ่งรู้ค่ะเพราะว่าเขาก็อยู่กรุงเทพ น้องเพ้นก็บอกเจ็ดเก้าท่านผู้ชม แล้วก็มาน้องฟองเฟียกันหลานสาวดำนี่แหละนะคะน้องฟองเฟียเขาก็บอกว่า เอ่อ บอกว่าหนึ่งห้าหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ด โอ้ยทำไมเป็นแบบนี้ล่ะสาวดำก็เลยเอามาบอกแฟนคลับกันนะก็คงจะเป็นหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดอะท่านผู้ชม ค่ะน้องของน้องอ่าฟองเฟยนะคะ แต่น้องกีตาร์ค่ะน้องกีตาร์คนนั้นก็พูดคนนี้ก็พูดเขาพูดเล่นกันเองนะน้องกีตาร์บอกห้าเจ็ดเก้า น้องกีตาร์อายุปีกับสามสี่เดือนนะคะนั่นแหละบอกห้าเจ็ดเก้า สาวดำก็เอ๊ะเด็กๆเล่นกันเด็กๆเขาเล่นกันอยู่สามสี่คนเขาเขาก็จะพูดเรื่องเขาก็จะพูดเวลา เวลาบอกหวยเขาก็จะบอกไล่เลี่ยกันอย่างนี้เลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะอันนี้งวดนี้เป็นงวดที่สี่นะคะพิจารณาดูนะคะ พิจารณาดูค่ะ นะคะสาวดำก็อดใจไม่ได้ว่าเอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไงถ้าเขาพูดเรื่องหวยเขาก็จะพูดกันหมดทุกคนเลยแบบว่าไอ้ไอ้เด็กเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าคือหวย <laughs> แต่ผู้ใหญ่เนี่ยก็จอบเอา <laughs> จอบเอาค่ะ โอ้ย จอบจอบปลาบ่อนนะจอบปลาบ่อน <laughs> โอ้ยภูมิใจไม่หายดีใจไม่หายที่แฟนกลับมาหาสาวดำที่สวนที่สวนธรรมจ้ะ สวนธรรมก็กำลังก่อสร้างริเริ่มอย่างที่ท่านไปเห็นนั่นแหละท่านผู้ชม โอ้ยดีใจค่ะมีกำลังใจนะคะคนเรานี่ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากเนาะ พอมีกำลังใจเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนี่แหละที่จะได้เห็น อ่าเห็นน้ำใจกันนะเนาะท่านผู้ชมเนาะ พอเจ็บไข้ได้ป่วยก็เห็นใจกันเนี่ยตอนนี้แหละ ขนาดเคยโกรธโกรธเคยเกลียดเคยว่าเคยอะไรกันเนี่ยมันก็จะหายนะท่านผู้ชมถ้าเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วมีคนไปเยี่ยมยามถามข่าวหรือมี อ่าผลไม้ติดไม้ติดมือไปมีข้าวเหนียวปั้นเหนียวก็ยังดีใจอย่างวันเนี้ยสาวดำก็ไม่เคยป่วยอดอดแอดแอดแบบนี้ท่านผู้ชม อ่าแต่ว่าสวนสวนธรรมน่ะสาวสาวดำเช้า ตีสี่สวดมนต์เสร็จก็มาลดลดสามสี่ชั่วโมงนะท่านผู้ชมถึงจะเสร็จเพราะว่า คือเราปลูกใหม่ใช่ไหมต้อง มันยังไม่ได้ผ่านหน้าฝนสักหน้าเลยค่ะถ้าถ้ามันผ่านหน้าฝนไปหน้าหนึ่งหน้าแล้งหน้าหนึ่งก็โอเคเราก็ไม่ต้องลดมาก นะคะทีนี้เราเราปลูกใหม่อะค่ะ มีแต่คนก็บอกว่าโอ้ยมาปลูกตอนนี้มันก็ไม่เหลือหรอกมันแล้งว่างั้น มีสาวดำเนี่ยแหละค่ะที่บอกว่าถ้ามีน้ำแล้วถ้าถ้าน้ำมีแล้วขยันน่ะไม่มีไม่มีที่จะไม่เห็นผลสาวดำก็จะพูดกับกับทุกคนเวลาทุกคนเดินมาดู ว่าว่าปลูกจะคือปลูกนาแล้งปลูกหน้าแล้งไม่ไม่รอดหรอกเขาว่า แต่ท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะอยู่ในคลิป สาวดำปลูกได้สองเดือนนี้นะคะได้สองเดือนนี้ค่ะพอสิ้นสิ้นเดือนสิ้นเดือนกุมภานี่ก็สองเดือนเต็มนะคะ อ่าแล้วก็ทีนี้เหลือเดือนเมษานี่แล้งจัดคอยดูว่าของสาวดำที่ปลูกไว้แล้วดูแลด้วยตัวสาวดำเองนี่มันจะผ่านไหมนะคะ สาวดำอยากจะอยากจะบอกเป็นคนที่ว่าขยันค่ะสาวดำเนี่ยเป็นคนขยันแล้วก็ถ้าทำอะไรแล้วสาวดำจะต้องทำให้เห็นผลถ้าไม่ทำสาวดำไม่ทำเลยค่ะ แต่ถ้าลงทุนลงแรงทำอะไรแล้วนี่สาวดำจะติดตามผลงานจนกว่าจะ ทำผลงานเต็มที่แล้วถ้าถ้าไม่ไอ้นั่นอย่างเงี้ยค่ะสาวดำถึงจะยอมค่ะจะเป็นคนนิสัยแบบนั้นแหละนะคะ เอาเอาไปพิจารณาดูนะคะฟังแล้วก็จดนะคะเด็กๆเขาบอกกันนะคะขอให้ท่านโชคดีจ้า